รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงศึกษาธิการ คุรุสภา สภาครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุรุชนขึ้นมาสัมผัสหมอกหนาว ของจังหวัดน่าน ดอยภูคา แล้วก็เป็นจุดสูงสุด ในระดับเหนือกว่าน้ำทะเลก็ประมาณ 1,715 เมตร และเส้นทางของคุรุชนวันนี้คงเป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง ทุรกันดารนิดนึงเผชิญกระทากมั่งอะไรมั่งแต่เราจะไปที่โรงเรียนบ้านศพมาง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และนี่คือเส้นทางที่คุรุชนได้ก้าวเดินตามพระราชจริยวัตรนี้มาตลอด ในระยะเวลาของการเป็นคุรุชน 8 ปี ของการก้าวเดินไปในเส้นทางนี้ เราพบว่าแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเทพเป็นแนวทางที่สอดรับกับ กระบวนการ ทางสังคมและก็การพัฒนาการของเด็ก และนั่นคือนโยบายทางการศึกษาที่ได้นำเอาแนวทางในการจัดการศึกษามาบูรณาการกับแนวพระราชดำรินี้จะได้ผลเพียงใดประการใดเป็นอีกเรื่องหนึ่งและเราจะตามไปดูที่โรงเรียนบ้านศพมาง มาถึงอำเภอบ่อเกลือแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการผลิตเกลือสินเธาว์ก่อนที่จะไปถึงโรงเรียนเราจะแวะดูที่พื้นที่เหล่านี้ก่อน เดี๋ยวตักขึ้นมา เต็มปีเลย
สนับสนุนรายการโดย 7-Eleven บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
ท่านผู้ชมครับนี่คือโรงเรียนบ้านศพมางเป็นโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางขุนเขา โรงเรียนที่นี่ตั้งกันมานานแล้วยัง
ตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2527 ครับ
เป็นโรงเรียนที่ปฏิบัติตามแนวทางของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ถูกต้องครับ ปฏิบัติตามแนวทางของสมเด็จพระคือ6วัตถุประสงค์และ8โครงการ อย่างเช่นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โครงการส่งเสริมสหกรณ์โรงเรียน
แสดงว่าแนวทางของสมเด็จพระเทพเนี่ย โครงการหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะครอบคลุมบริบทในการดำรงและก็ใช้ชีวิตของเด็ก
ถูกต้อง เพราะว่า
พัฒนาการศึกษาพ
การศึกัษา
ฒนาสมอง
ถูกต้องครับ
แล้วก็ให้เขาสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญเลย
ตรงกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่าโรงเรียนบ้านสบมางนี่จัดการศึกษาภายใต้โครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงมาปฏิบัติ และก็ ฝึกฝนนักเรียนให้ได้มาตรฐานให้ปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี และก็ สังคมโลกตลอดถึงประชาธิปไตยโดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมครับ
แสดงว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาให้กับบรรดาพี่น้องชนเผ่าไหนเนี่ย
ครับ ชนเผ่าลัวครับ
เหรอ
มีภาษาพูดแต่ไม่มีภาษาเขียนของตัวเอง
วัฒนธรรมโดยสภาพบุคลิกเขาเป็นไงบ้าง
บุคลิกเป็นคนที่ขยันมีความซื่อตรงเป็นคนซื่ออาชีพของเขาก็คืออาชีพทำไร่ข้าวนะเพราะว่า พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาเราต้องทำอาชีพไร่ข้าวครับ
อ๋อแล้วประเดี๋ยวท่านผอ.จะพาพี่ให้มาดู
เดี๋ยวพาพี่ไปดู วัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของชาติพันธุ์ชนเผ่าลัวครับ
เรียบร้อยน่ารักกันจัง โรงเรียนบ้านอะไร อยู่อำเภออะไร ท่านผู้ชมครับนี่คือเครื่องดนตรีง่ายๆ ที่ พี่น้องชนเผ่ารั่วของพวกเราได้นำมาไหนหนูถือให้คุณลุงดูดิ แล้วอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเนี่ยอ๋อ แล้วเมื่อยไหมลูก ไม่เมื่อยเหรอ ไหนหนูลองเคาะให้คุณลุงดูดิ เสียงมันต่างกันนะ นี่นางรำคุณครูคนไหนสอนหนูนี่เป็นชนเผ่าด้วยใช่ไหม การสอนเนี่ยอย่างสมมุติว่าทำท่าอย่างเงี้ยมันมีคำอธิบายไหม
ท่าอย่างนี้ท่าเดินนะคะ
ท่าเดิน
แล้วท่าอย่างนี้ก็คือ
แล้ว
เวลาใส่ข้าวจะเป็นการใส่อะไรนะคะ นะคะ
กระด้ง
ค่ะ
อ๋อ
ท่าที่สองก็คือ ท่าอย่างนี้คือการเริ่มดายหญ้าอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ที่อยู่ในไร่ในสวนนะคะ ท่าที่สาม อย่างนี้คือเริ่มเก็บเริ่มเกี่ยวแล้วค่ะ นี่คือการเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าดึงเอาวิถีชีวิตในการทำมาหากินเนี่ยเอามาใช้ปรับใช้เป็น
ค่ะ ท่ารำค่ะ
ท่ารำท่านผู้ชมครับนี่คือ
ค่ะ
กิจกรรมส่วนหนึ่งเล็กๆของเด็กๆเยาวชนเผ่าลัวแล้วก็คุณครูของเราก็ เป็น
ครูสอนค่ะครู
ลัวด้วยไหม
เป็นรั้วด้วยค่ะ
My name is Walawan. Please call me Nine. Today I very pleased show that I am a representative of Sopmang School.
หมู่บ้านตีติดหน่วยที่สุดก็คือหมู่บ้าน สบมาง ห้วยล้อม ผาสุก ห้วยลอย เป็นหมู่บ้านที่สามัคคีหน่วยที่สุด มีวัฒนธรรม ตีแตกต่างหน่วยก็ไว้วัด ไว้เผาพื้นเมืองกับ เผาลัวเป็นกิจกรรมที่แตกต่างหน่วย ก็ขอ ครูสร้างคำ คำสร้างโลกในนี้นัว ก็ขอขอบคุณดกๆ
นักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนของเรามาจากหมู่บ้านใกล้เคียงคือ บ้านผาสุก บ้านสบมาง บ้านห้วยล้อม และบ้านห้วยลอย ซึ่งมีสองชนเผ่าคือ พื้นเมืองและชนเผ่าลัวะ ซึ่งมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ที่ต่อไปคือแปลงเกษตร เราจะปลูกพืชผักผลไม้ที่มีอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ของ สวัสดีครับคุณครูครับ อ๋อคุณครูอยู่บุรีรัมย์
ครับผม
แล้วมาอยู่ที่นี่นานยัง
เกือบ2 ปีแล้วครับ
สอนเกษตรให้กับเด็ก
สอนเกษตรครับผม
อะไรบ้างเกษตรเนี่ย
เกษตรก็มีเลี้ยงไก่
พืช
เลี้ยงปลาพืชสัตว์ครับ
อ๋อพืชสัตว์หมดเลย
ครับผม
แล้วเด็กที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของสมเด็จพระเทพ
ครับผมเพื่อสนองโครงการพระราชดำริของพระเทพครับ
ราชสุดาเหมือนกัน อ๋อ ทำไว้เพื่อ
เป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เอาไปจำหน่ายนะ
เอาไปจำหน่ายให้สหกรณ์สหกรณ์จะ จำหน่ายให้โรงอาหารอีกครั้งหนึ่งครับเป็นกระบวนการ
อ๋อเป็นกระบ วนการผลิต
ครับผม
จำหน่าย
จำหน่ายแล้วก็
บริโภค
ครับผม นี่เป็นการเลี้ยงไก่สามสายเลือดหรือว่าไก่สามสายพันธุ์ครับ
ไหน อ๋อนี่เหรอ
ครับผม ครับ
อันนี้ไก่พวกนี้เอาเนื้อ
ครับผม
อยู่ภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารก่อนมีกิจกรรมการเลี้ยงไก่3สายพันธุ์
อ๋อแสดงว่าไข่แต่ละวันก็เอาไปให้สหกรณ์เหมือนกัน
ครับผมจำหน่ายให้สหกรณ์ครับผม
จำหน่ายให้สหกรณ์
ครับ
ท่านผู้ชมครับพื้นที่ทางการเกษตรของโรงเรียนบ้านสบมางเนี่ย เล็กๆขนาดกระทัดรัดแต่ว่าเขาสามารถที่จะบริหารใช้พื้นที่เนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากและนี่ห้องเรียน ศูนย์การเรียนเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยและเด็กๆเหล่านี้ก็เรียนตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้นก็เป็นเชิงเขา โต๊ะเรียนก็อิเละเคละคละมันอาจจะดูไม่สวยแต่สิ่งสำคัญก็คือเด็กและเยาวชนเหล่านี้ ได้เรียนรู้ในสภาพจริง คุณครูสอนเกษตรเนี่ย แนวความคิดของคุณครูต้องการให้เด็กได้อะไร
เพื่อให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเวลาภายภาคหน้าครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปที่สหกรณ์ค่ะ
ฐานเรียนรู้สหกรณ์อ๋อท่านผู้ชมครับนี่คือ สหกรณ์ของโรงเรียนซึ่งเป็นจุด ศูนย์กลางในการบริหารระหว่างผลผลิตทางการเกษตรของพวกเรา
ค่ะ
แล้วก็เอามาที่นี่สวัสดีครับคุณครูครับ รับซื้อเข้ามาจากภาคเกษตร
ค่ะ
แล้วสินค้าเราเก็บไว้ที่ไหน
สินค้าก็คือจะมีแม่คือเราต้องติดต่อกับแม่ครัวด้วยอะค่ะคือประสานกับแม่ครัวที่ทำอาหารกลางวัน ค่ะจะมารับซื้ออีกทีนึง
แล้วเขาจะมาเริ่มจำหน่ายกันเมื่อไหร่ อ๋อนี่เหรอ อ๋อ นี่หนูมาจาก อ๋อนี่เป็น โอ้ท่านผู้ชมครับกระบวนการของเขาเป็นอย่างนี้เองเด็กๆเขาผลิตผลผลิตทางการเกษตรเอามาจำหน่ายให้สหกรณ์ สหกรณ์ ซื้อ จ่ายตังค์ให้ไปในขณะเดียวกันสินค้าเมื่อได้แล้วฝ่ายห้องครัว โอ้ มารับซื้อต่อถือว่าเป็นการเรียนรู้และก็ปฏิบัติไปด้วยในตัว ท่านผู้ชมครับน่ารักนะมีตะกงตะแกรงนี่ฝ่ายแม่ครัวมารับซื้อของแล้วก็เดี๋ยวไปหนูก็ต้องไปทำอาหาร ให้เด็กๆอีก
สนับสนุนรายการโดย 7-Eleven บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
ท่านผู้ชมครับกระบวนการของโรงเรียนเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยลื่นไหลไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นการลื่นไหลแบบเป็นไปตามธรรมชาติแทบจะไม่รู้สึกว่าเด็กๆเหล่านี้ได้เรียนรู้สิ่งซึ่งเป็น ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ที่ ทั่วประเทศกำลังมุ่งและก็ทำกันอยู่ในขณะนี้ประเดี๋ยวเราจะมีอะไรอีกไหมฮะ
เดี๋ยวจะเชิญคณะท่านไปชมกิจกรรม BBL ซึ่งอยู่ในโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ซึ่งอยู่ใน 8 โครงการของโครงการตามพระราชดำริครับเชิญชม
BBL เนี่ยได้ยินมาบ่อย อะไรคือหลักสำคัญของ BBL
ห ลักสำคัญก็เป็นการกระตุ้น ความพร้อมของสมองที่จะให้เด็กนักเรียนได้เรียนต่อไปให้นักเรียนเกิดความสุขก่อนครับ ก็จะเห็น ตามสนามเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็จะไปสู่ห้องเรียนห้องเรียนก็จัดสีสันอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มีสีสันที่สวยงามเป็นการกระตุ้นให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรลูก กำลังทำอะไรคะ อ๋อ BBL เหรอ อาจารย์ลองสรุปให้คุณลุงฟังนี้ว่าทำเพื่อ พัฒนา
เพื่อพัฒนาสมองเด็กค่ะเด็กเรียนช้าค่ะ เด็กรับรู้ช้า
เมื่อเขาได้เรียนตามกระบวนการ BBL แล้วเนี่ยดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นเด็กสนุกสนานค่ะเด็กชอบไม่อยากกลับบ้าน
Hello
Hello มิงกะลาบา สินเจ้าสบายดี สวัสดีค่ะ ภาษาไทยนะคะเด็กที่ไม่ได้คุณครูก็จะทำให้อ่านนะคะ
อ๋อแล้วอ่านได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหน
สระอาค่ะ
อ๋อสระอาเวลาหนูสอนเพื่อนหนูสอนยังไง
สอนให้เขาอ่านตามค่ะ
อ๋อทำไงนะ
ก็บอกว่าปลาปลาป้าเขาก็จะอ่านตามให้เขาอ่านตามหลายๆรอบค่ะ
อ๋ออ่ะลองสอนดิ
ปลาปลาป้า
ปาปาป้า
สระอาปาป้า
สระอาปาป้า
มีกบตัวใหญ่
มีกบตัวใหญ่
ในกระเป๋าคุณป้า
ในกระเป๋าคุณป้าอ๋อแล้วมันทำให้ เพื่อนของหนู อ่านหนังสือได้ใช่ไหมอ๋อทางนี้คณิตศาสตร์
อันนี้ก็เป็นกล่องแบงค์ร้อยค่ะเอาไว้ให้เพื่อน อันนี้ก็เป็นกล่องหลักหน่วย10 ร้อยพันค่ะให้เขาคิดค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องตัวเลขให้เขานับค่ะอันนี้ก็เป็นกล่อง อันนั้นที่เขาบวก
แสดงว่าอุปกรณ์พวกนี้หนูทำเป็นหมดแล้ว
ค่ะคุณครูช่วยทำค่ะ
คุณครูช่วยทำด้วยเก่งจังอันนี้ อะไร
อันนี้มุมอังกฤษนะคะหนูก็สอนเพื่อนๆนะคะให้อ่านได้ค่ะ A B ถึง Z ค่ะ อันนี้กล่องหมุนค่ะหนู ฝีมือพวกหนูเองค่ะอย่างเช่นบานาน่ากล้วยค่ะ อันนี้ก็รูปภาพต่างๆค่ะที่พวกหนูทำค่ะ
ตอนนี้พวกหนูทำกันเองเหรอ
ค่ะ
โอ้เก่งจังมิวอยู่แผนกภาษาอังกฤษ
ค่ะ
คอยสอนแนะนำเพื่อน
ค่ะ
มีอะไรที่จะแนะนำ ให้คุณลุงไหม ว่าการสอน BBL มันมีข้อดี ยังไงควรจะส่งเสริมกันยังไง
ข้อดีคือเด็กชอบสิ่งแรกคือเด็กชอบ อยากจะเรียนค่ะสนุกเด็กจะทำครูเตรียมอุปกรณ์ให้ค่ะครูเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กก็จะช่วยกันทำเด็กสนุกเพลิน
มันสนุก
อย่างเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกก็จะกล้าแสดงออก
แล้วมันมีปัญหากับไอ้ หลักสูตรไหมกระบวนการทางหลักสูตรหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ไม่มีค่ะแต่งบแต่ต้องใช้งบ ค่ะ
อ๋อ
เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กทุกอย่าง
ท่านผู้ชมครับกระบวนการของ BBL ที่ทั่วประเทศกำลังนำไปดำเนินการในการพัฒนาการเรียนการสอนให้กับเด็กเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เด็กเขาได้มีความสนุกสนานในการเรียน แล้วก็ได้พัฒนาในส่วนของสมอง
ค่ะ
วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปเที่ยวในป่าจินตนาการของนักเรียนป่าแห่งจินตนาการนักเรียนเป็นยังไงบ้าง นักเรียนอยากให้ป่าของนักเรียนน่ะมีอะไรบ้าง มีสัตว์อะไรบ้าง มีสิ่งมีชีวิตอะไร เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน จินตนาการโดยการใส่ไปในรูปภาพนะคะเข้าใจไหม ป่าจินตนาการเป็นยังไงนักเรียน คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเลย อยากให้มีอันนั้น อยากให้มีอันนี้ อยากให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง ก็แล้วแต่นักเรียน โดยการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นลงบนภาพวาดของนักเรียนนะคะ
อันนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นวิชาอะไร
เมื่อกี้เป็นการบูรณาการระหว่างวิชาภาษาไทยกับศิลปะ
ภาษาไทยกับศิลปะ
ค่ะ
เป้าหมายเราต้องการที่จะให้เด็ก
เป้าหมายเราอยากให้นักเรียนสื่อสารความคิดของนักเรียนโดยเอามาเป็นรูปภาพค่ะแล้วก็ให้มานำเสนอในชั้นโดยการใช้หลักภาษาไทยในการนำเสนอ เป็นการฝึก
ก็ได้ทั้งเรื่องของการพูดการนำเสนอ
ค่ะ ศิลปะ
ศิลปะ
ค่ะ
จินตนาการ
ค่ะ
ในส่วนของการเรียนการสอนเนี่ยครับที่เรามั่นใจนี่คือเราเน้นตรงที่พยัญชนะแล้วก็สระก่อนอันดับแรกนะครับคือเด็กจะต้องรู้พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกก่อน จากนั้นก็เน้นสระทั้งหมดทุกตัวให้เด็กได้รู้จากนั้นเราจะทำการผสมคำ ระหว่างสระกับ พยัญชนะ
ก็แสดงว่าเป็นกระบวนการสอนภาษาไทยแบบเก่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าแบบเก่าเป็นลักษณะการสอนที่ดีนะครับสำหรับเด็กไทยถ้าเราจะใช้เทคโนโลยีในการสอนเลยเนี่ย เด็กของเราจะไปยังไม่ทันเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ย1เทอมแรกเนี่ยเราจะสอนแบบเก่าก่อนพอเทอม2ปุ๊บเราจะใช้เทคโนโลยีแล้วก็ให้เด็กได้ใช้ ไหวพริบ ที่ยากขึ้นครับผมหนักขึ้น
นั่นหมายถึงว่าในเทอมแรกเนี่ย
ภาษาอังกฤษ ครับผม
เด็กอ่านออกเขียนได้แล้วมั่นใจ
มั่นใจครับเทอมแรกแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนนี่คือข้อมูลคือตอนแรกมีเด็ก13คนที่อ่านไม่ได้เลยที่ขึ้นมาจากอนุบาลเด็กไม่รู้จักสระเลยแต่พอเราใช้ระบบ BBL เนี่ยมาช่วย นะครับก้านสมองเด็กก็เกิดคือมีการเต้นก่อนที่จะมาเรียนให้เด็กออกกำลังกายก่อนให้เด็กได้ซิทอัพลุกนั่งวันละ10ครั้ง20ครั้งจากนั้นให้เด็กเรียนและมีเหงื่อซึมออกมาเนี่ย เด็กจะมีสติมากขึ้นครับผม
ท่านผู้ชมครับมิติเรื่องราวจากครูสร้างคนคนสร้างโลกที่ได้ผ่านสายตาท่านไปแล้วได้สะท้อนให้เห็นกลไกและความพยายามในการจัดการศึกษาบนดอยสูงตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เราเห็นได้ชัดถึงสัดส่วนการเรียนรู้ กับการเรียนวิถี เพื่อการดำรงชีวิตตามสภาพจริงแห่งท้องถิ่น ที่นี่บ้านศพมางตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเราจึงเห็นศักยภาพของคุณครูที่หลากหลายด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นเด็กที่มีความสุขในการเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะนี่คือการเรียนเพื่อชีวิตท่านผู้ชมครับนายกับเนยเด็กน้อยบนดอยสูง วิงวอนด้วยภาษาง่ายๆ
คุณลุงคะ นอนบ้านหนูนะคะ หนูจะพาเที่ยวหมู่บ้านภูฟ้า แล้วให้คุณครูทำอาหารให้คุณลุงกินนะคะ
แต่แววตาสิครับที่ผมใจอ่อน สัปดาห์หน้าพบกับคุรุชน นายกับเนย ไปเลาะภูฟ้าไปกินอาหารบ้านครูดอยกันนะครับ